ไม่มีใครมาขอเอาเลยไม่มีใครมาปฏิบัติเอายาจอมปลวก
เออออก
แม่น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 
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ
ไม่มีใครมาขอเอาเลยไม่มีใครมาปฏิบัติเอา ไม่เคยมีใครมาบูชาเอาไม่เคยมีใครมาจุดธูปจุดเทียนบูชาเอา อยู่อย่างเฉยๆอยู่อย่างนี้อยู่อย่างนี้
ฝนตก
อยู่อย่างเปียกๆอยู่อย่างนี้แหละไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวก็ออกเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็เอาเดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็ได้ เดี๋ยวก็ได้สิ่งดีๆเดี๋ยวก็ได้สิ่งดีๆทรัพย์สมบัติของปู่ทรัพย์สมบัติของปู่ ทรัพย์สมบัติของปู่จะปล่อยให้แก่มนุษย์มนา จะปล่อยให้แก่มนุษย์มนาเนี่ยแหละจะปล่อยให้แก่มนุษย์มนาทรัพย์สมบัติของปู่ จะปล่อยให้เร็วๆนี้ปล่อยให้เร็วๆนี้ฝนก็ตกไม่ต้องกลัว ฝนตกก็ไม่ต้องกลัวฝนตกก็ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว
ฝนตกครับคุณผู้ชม ยาย ในร่างยายบุญบอกว่าไม่ต้องกลัวนะครับ
เก้าเก้าเก้า เก้านะเก้านะเก้านะเก้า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 แปดเจ็ดนะเก้าแปดเจ็ดเก้าแปดเจ็ดมันออกไปแล้วเก้าแปดเจ็ดเก้าออกไปแล้วออกไปแล้ว ออกไปแล้วตัวออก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 ไปแล้วเก้าแปดเจ็ดออกไปแล้วออกไปแล้วเดี๋ยวเอาตัวใหม่เดี๋ยวเอาตัวใหม่เอาตัวใหม่เอาตัวใหม่ตัวนี้ไม่ให้ตัวนี้ออกไปแล้วผ่านไปแล้ว เอาตัวใหม่เอาตัวใหม่เอาตัวใหม่แปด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 หรือแปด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 เก้าเจ็ดแปดเก้าเจ็ดแปดเก้าเจ็ด แปดเก้าเจ็ดแปดเก้าเจ็ด แปดเก้าเจ็ดจำไว้ให้ดีนะแปดเก้าเจ็ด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 แปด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  แปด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 เก้าเจ็ดแปดเก้าเจ็ดแปด แปดแปดเอาไปดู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 กลับด้วยนะลูกกลับหัวด้วยนะเก้ากลับหัวเป็นหกด้วยนะ เก้ากลับหัวให้เป็นหกด้วยเก้ากลับหัวเป็นหกถ้ากลับหัวเป็น แปดหกเจ็ดแปดหกเจ็ดถ้ากลับหัวนะถ้ากลับหัวแปดหกเจ็ด แปดหกเจ็ดแปดหกเจ็ดถ้าเก้าเก้าถ้าเอาเก้าก็เก้าหกเจ็ดถ้าเอาหกก็หกเก้าเจ็ด หกเจ็ดแปดหกเจ็ดแปดหกเจ็ดแปดหกเจ็ดจำไว้ให้ดีจำไว้ให้ดีจำไว้ให้ดีแปดหกเจ็ดนะ แปดหกเจ็ดแปดหกเจ็ดแปดหกเจ็ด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 แปดหกเจ็ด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  แปดหกเจ็ดแปดหกเจ็ดสู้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 เอาเลยสู้เอาเลยสู้สู้สู้อย่าลืมนะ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 ดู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 
อันนั้น
ตัวสองตัวสองตัวสองตัวล่างสองตัว ล่างสองตัวหกสองหกสองหกสองล่างสองตัวหกสอง หกสองหกสอง
อ่ะ เก้าแปดเจ็ด กับหกสอง เก้าแปดเจ็ดกับหกสองนะครับคุณผู้ชมอย่าลืมพิมพ์ด้วยนะครับพิมพ์ด้วยพิมพ์ด้วยสาธุสาธุใครพิมพ์สาธุขอให้รวยรวยรวย ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์เด้อสาธุสาธุสาธุฝนตกด้วยนะครับวันนี้เนาะ เก้าแปดเจ็ดแล้วก็หกสองช่วยกันพิมพ์ด้วยนะครับ เก้าแปดเจ็ดหกสองฝนมานะครับอย่าบินรีบลงรีบออก ฝนตกหนักแล้วนะครับ เอฟ ซี
เอาเอาเอาไป
ไป อะไรนะเก้าแปดเจ็ดหกสอง
เก้าแปดเจ็ด
หกสอง
ไอ้แปดเก้าเจ็ดแปดเก้าเจ็ด
นี่โอ้แปดเก้าเจ็ด
วางวางนี่วางนี่
ห้า ห้าหก ห้าเก้าหัวเป็นหก
อ่า
หัวเป็นหกนะ
อ่ะ อืมเก้ากับหัวเป็นหก
จ้า
อ๋อนี่ผมพูดผิดนะครับ เอฟ ซี
ยาย
เก้า
เก้าแปดเจ็ด
แปดเก้าเจ็ด แปดเก้าเจ็ดถ้ากลับหัวเป็น หกเก้าเจ็ด แปดเก้าแปดหกเจ็ดแปดหกเจ็ด แปดหกเจ็ด ถ้ากลับหัว ถ้าไม่กลับหัวแปดเก้าเจ็ด สองตัวก็หกสอง จ้า
เออออก
แม่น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 
อ่าตัวไหนยายนี่
ได้
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ